หนึ่ง สอง สามเริ่มได้เลย
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ หอมใบอม หัวลมพัดอ่อน เป็นตาอ่อนซ้อนดอกจำปา ส่งกลิ่นหอมอยู่กลางดงป่า ข้างโนนหัวนามาเนิ่นนาน เหมือนต้นรักที่ถูกคนลืม เขาคายความปลื้มเขาลืมความหวาน คงเหมือนสาวน้อยวังบัวบาน ยืนต้นอยู่นานน้อดวงจำปา ยืนคอยสายทานน้ำใจศรัทธา ต้นไม้เก่าของสาวผู้ดิน ผู้ใดได้ยิน เชิญท่านมา ต้นไม้เก่าเชิญทัศนา ต้นจำปาเก่าหลายร้อยปี ต้นไม้เก่าสาวพ้นเมืองน้อย พันเรื่องเรื่องลอยอดีตกาล ต้นไม้เก่าข้างโบสถ์โบราณ เป็นหลักฐานว่าเคยรุ่งเรือง เป็นหลักฐานบอกวัดบอกเมือง หลักเสมา ศิลาข้างโบสถ์เชิญท่านโปรดมาดูมาชม บ่ได้ฝอยเว้าลอยตามลม เชิญมาชมจะเห็นของดี บ้านเมืองนี้เคยเจริญมา โบสถ์กลางนา นั่นก็เคยมี นนบ้านเก่าน้อยคอยทางพอดี ก็เคยมีหลักใบเสมา ก็เคยเป็นวัดหนึ่งคือว่า นนคนขวาเฮาใบเสมาใหญ่ ยังหลายใบ แต่เคยได้ยินมา ไทยอุบลมาขอเอาสา เอาเมื่อวัดป่าน้อยอุบล แต่เดี๋ยวนี้หลักใบเสมา อยู่กลางนาและโนนบ้านน้อย ถือกย้ายบ่มีแล้วล่องลอย บ่เหลือหอยฝีมือคนดี บ่เห็นหอดหอยอดีตเคยมี เหลือแต่เสมาพ้นนนขวาว กับเสมาเก่า วัดภูดิน เสินเด้อขั้นไผที่ได้ยิน เสินสมภูดิน ถิ่นสถาน ผู้คนก็นำใจดีดี ล้วนแต่มีใบหน้ายิ้มหวาน ย้อนมีครูบาพระอาจารย์ เพิ่นให้การเทศนาธรรม เชิญท่านมาฟังเทศฟังธรรม สาธุ
บ่มีพิเศษจักสองสามก่อนแน่บ่สามคนกำลังติดตามได้หลาย เอาอันใดมวลมวลนำเสนอได้เด้อของดี ภูดินถิ่นธรรมให้ผู้อื่นผู้ไกลเพิ่นได้ยิน
ฟังสำเนีย งเสียงลมตอง หลวงข้าวสีทองปลิวสวาย คนเมืองน้อยเลิศลอยวิไล แสนสุขใจเมื่อได้ยน มีแต่คนที่ใจบุญ ช่วยกันค้ำจุนศาสนา โบสถ์วิหารตราการตา เมื่อทัศนาพาใจเพลิน เมื่อทัศนาพาสุขใจเหลือเกิน หน่อยนาเวินพี่น้องผูกพัน เฮาหักแพงกัน มาแต่ใด สร้างสรรค์แบ่งปันน้ำใจ สองเฮาก้าวไกลพัฒนา หลวงปู่สวงเพิ่นพาสร้างสรรค์ ของสนพากัน สร้างสิมมา อุโบสถตราการตา ผู้ร่วมศรัทธาสาธุชน ผู้มีเมตตาให้สุขทุกคน เชิญเถิดนา ศรัทธาหญิงชาย แบ่งปันน้ำใจ สร้างกุศล มากน้อยอย่าได้กังวล ให้เป็นเหมือนฝนลินเลื่อยสุ่มเลิง บุญบ่เถิงบ่ได้สร้างดอกนา บทหรือสิมมาเป็นบุญใหญ่ คันผู้ใด บ่มีบุญแล้ว ก็คาดก็แค้วเหินห่างไป ศรัทธามีแล้วสร้างบุญเร็วไว เสาพลเมืองน้อยน้อยหน้าเวิน เชิญขอเชิญศรัทธาทั่วไทย สายน้ำฝนที่บ่มีหัวใจ ก็ยังไหลไปรวมทะเล มีบ่เดน้ำใจคนดี หากศรัทธามี อย่าโลเล ตานีเหนียวเดียวเป็นตังเม สุขใจหลายเด ยามเททอดทาน สุขใจหลายเด สาธุการ หลวงปู่สวงสุธิวราภรณ์ สร้างอนุสรณ์โบสถ์วิหาร อนุชนคนรุ่นลูกหลาน จงสาธุการโมทนา ว่าเฮานี้โชคดีขนาด มีโอกาสมาร่วมผาป่า สร้างโบสถ์ใหญ่คู่ศาสนา ขอปวงประสาจงเจริญ คนดีทั่วหน้า จงเจริญ
สาธ
ลมอ่อนแมงจีซ้อนเสียงหาว
ุ
เด็กน้อยเล่นวาวอยู่กลางทงท้องนา หลวงข้าวเหลืองสีเหลือเหลืองเหมือนทองทา ชีวิตคนบ้านนาก็ผาสุขใจ ถึงจะกินข้าวจำแต่แจวกับปู ถึงความเป็นอยู่บ่สำบายปานใด ถึงสิยากจนเฮาก็รวยน้ำใจ เฮารวยภายใน รวยศีลธรรม เฮารวยภายใน เฮาใจบ่ดำ เข้าวัดฟังธรรมนั้นอยู่เป็นอาจิน เฮาได้รักษาศีลอยู่เป็นประจำ ยินเสียงยาคูแววกังวานอ่านธรรม เศร้าเพนเย็นค่ำฟังแล้วแสนอ่อนสอน เฝ้าสำรวมใจอยู่ในศีลสังวร ศีลห้าแน่นอนเฮาตั้งใจรักษา บอกลูกสอนหลานให้เข้าวัดเข้าวา คำยาคูยาสา รักษาให้ดี ช่วยหลวงตาหาผ้าป่ามาก็ดี ในเบื้องต้นแม้จะยากจนเข็นใจ แต่ว่าทานนาไม่เด้ออย่าลืมลา ให้ขวัญขวายทานด้วยใจที่ศรัทธา จนก็เพียงเงินตราส่วนใจบ่จน เกิดเป็นคนเลือกบ่ได้คือจังหวา วาสนา พาให้รวยพาให้จน วิบากของกรรมนำมาคอยส่งผล คนเอ๋ยคนจึงดลให้บ่คือกัน กรรมแยกคนให้รวยจนบ่คือกัน บิดอนมันดาบ่ได้ดลบันดาล ผลกรรมตัวการจัดแจงแต่งมาให้ พี่น้องเฮาเอ๋ยอย่าล้างเลยแลมไกล จงพาหัวใจ ขึ้นไปเมืองสวรรค์ อย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใคร จงน้อมส่งหัวใจไปไกลกว่านั้น วิปัสสนาปัญญานี้สำคัญ ทานศีลพร้อมกันจะนำส่งจิตใจ ทานศีลพร้อมกันส่งภาวนาใหม่ ตามรอยบิดาผู้เจนจบพบไตร ท่านสั่งไว้ให้นำตนพ้นสุขสันต์ เกิดเป็นคนนี่คือโอกาสสำคัญ ให้ได้โสดาบันจังบ่เกิดหลาย ขั้นหูสีนายใจบ่ตายจักเถือ นักปราชญ์ท่านจึงเบื่อ การเกิดเวียนวน ไผว่าเกิดมวนก็แล้วแต่ใจคน ถ้าอยากหลุดพ้นจงเร่งภาวนา ไผอยากพ้นให้นำหอยพระสัมมา
สาธุพร้อมกันพร้อมกัน
พวกดิฉัน
สาธ
ขออำลา
ุ
พวกดิฉันขออำลา ยกมือมา ประนมก่อน ยกมือขออวยพร ยกมือขออวยพรตามคำสอนผู้เป็นครู อายุ ให้ยาวนาน อายุให้ยาวนานอย่าพบผ่านสิ่งศัตรู วันนาบุญสวยสู่ วันนาบุญสวยสู่งามน่าดู ผิวกายา สุขาให้สบาย สุขาให้สบายใน ร่างกายอย่ามองมน ภาลาจงบันดล ภาลาจงบันดลให้ทุกคนมีกำลัง กราบไหว้พระรัตนตรัย กราบไหว้พระรัตนตรัยจงกระจัดอันตราย ปวงข้า น้อมถวาย ปวงข้าน้อมถวายหยุดบรรยายแยกย้ายกัน สาธุสาธุสาธุ
น
นิพพานะปัตโย
ิพพานะปัจจโยโหตุ
โหต
ุ โอ้